ดูความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์กัมมันตรังสีซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดที่หลายคนกังวลใจกันบ้างค่ะรัฐบาลนะคะได้มีการบูรณาการการทำงานอย่างครอบคลุมกรณีสารกัมมันตรังสีซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดยืนยันนะคะว่ารังสีที่พบอยู่ในระดับที่ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพของประชาชนรวมทั้งได้มีการตรวจวัดรังสีและตรวจสุขภาพของประชาชนอย่างต่อเนื่องค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมทรงห่วงใยขออภัยค่ะท่านก็ห่วงใยนะคะแล้วก็ติดตามตรวจสอบกรณีการปนเปื้อนของวัสดุกัมมันตรังสีซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดที่โรงงานหลอมเหล็กแห่งหนึ่งที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีอย่างต่อเนื่องค่ะศาสตราจารย์นายแพทย์สิริฤกษ์ทรงศิวิไลปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมก็ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะถึงการดำเนินการกรณีดังกล่าวซึ่งกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมก็ได้มีการนำผู้เชี่ยวชาญทางด้านรังสีและด้านการแพทย์แล้วก็ประกอบไปด้วยหัวหน้าภาควิชาวิศวกรรมนิวเคลียร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยผู้อำนวยการสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติรวมไปถึงทีมงานค่ะพร้อมกับอุปกรณ์ครบชุดเลยนะคะรวมทั้งทีมแพทย์ของโรงพยาบาลทั้งสามแห่งที่อยู่ติดกับพื้นที่เกิดเหตุก็ได้แก่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบูรพาเข้าไปปฏิบัติงานแล้วก็ตรวจสอบในพื้นที่โรงงานหลอมเหล็กสิ่งที่ตรวจพบคือมีฝุ่นผงปนเปื้อนสารกัมมันตรังสีซึ่งอยู่ในถุงทั้งหมด ยี่สิบสาม ถุงค่ะและได้มีการตรวจวัดโดยละเอียดของปริมาณสารซึ่งพบมีสารอยู่ไม่มากและเมื่อตรวจวัดแล้วในระยะที่ห่างออกไปประมาณ สาม เมตรปริมาณรังสีที่ตรวจพบเนี่ยก็อยู่ในระดับปกติเมื่อเทียบกับภายนอกนอกจากนี้นะคะก็ยังมีการตรวจสอบภายในแล้วก็สำรวจโรงงานนะคะบริเวณรอบๆโรงงานด้วยก็พบว่าปริมาณของรังสีที่อยู่เนี่ยคืออยู่ในระดับปกติไม่มีการฟุ้งกระจายซึ่งทางผู้เชี่ยวชาญด้านรังสีแล้วก็ทางการแพทย์นะคะก็มีความสบายใจเพิ่มขึ้นในระดับหนึ่งค่ะ
ในส่วนของกระทรวงอวครับดำเนินการตรวจการฟุ้งกระจายของสารรังสีในสิ่งแวดล้อมรวมไปถึงการตรวจวัดน้ำและดินในพื้นที่โดยรอบที่ห่างออกไปอย่างละเอียดว่ามีรังสีหรือไม่ตลอดจนการตรวจอากาศโดยใช้จุดตรวจแต่ละจุดของประเทศซึ่งมีจุดตรวจมาตรฐานและมีความไวของการตรวจสูงมาก ทั้งนี้ครับในส่วนของสุขภาพประชาชนได้ตรวจยืนยันจากผู้อำนวยการโรงพยาบาลปราจีนบุรีและโรงพยาบาลของโรงเรียนแพทย์ทั้งหมดในช่วงสองเดือนที่ผ่านมาไม่มีประวัติของอาการการได้รับสารรังสีขณะเดียวกันก็มีการตรวจสุขภาพของผู้ที่ปฏิบัติงานอยู่ในโรงงานทั้งหมด เจ็ดสิบเอ็ด คนก็ไม่พบรังสีแต่อย่างใดในระดับการควบคุมนะครับเชื่อว่าการกระจายอยู่ในวงจำกัดในพื้นที่และบริเวณเตาหลอมบริเวณที่เก็บฝุ่นที่เกิดขึ้นจะไม่ฟุ้งกระจายออกไปภายนอกเพื่อให้เกิดความมั่นใจได้เปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไปครับสามารถติดตามการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องหลายกระทรวงที่ผมเอ่ยถึงไม่ว่าจะเป็นกระทรวงอวกระทรวงกรมควบคุมมลพิษหรือว่าหลายๆพื้นที่ในการตรวจซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดในคราวนี้นะครับ
ค่ะ